สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะเช้านี้เมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะเลาะมาชมบรรยากาศนะคะที่สวนหย่อมนะคะ เทพประทุมนะคะท่าน้ำปทุมธานีนะคะก็เป็นทั้งสวนหย่อมแล้วก็ท่าน้ำนะคะแล้วก็วังปลารวมกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศนะคะพระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะก็วันนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้ามันครึ้มนะคะพระอาทิตย์เพิ่งจะโผล่ออกมานะคะนี่นะคะประภาคารสำหรับ ส่องดูน้ำนะคะเวลาช่วงหน้าน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะก็บรรยากาศสดชื่นยามเช้านะคะ ก็หงส์นะคะหงส์ มีเรือมาพอดีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อากาศยามเช้านะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ มีคนมานั่งเล่นนะคะ เอาอาหารมาโปรยให้น้องปลา สะพานนะคะสะพานข้ามแม่น้ำปทุมนะคะเพื่อนๆค่ะ พระอาทิตย์นะคะ ขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สวยงามยามเช้านะคะ ก็อากาศนะคะยามเช้าก็ยังเงียบๆอยู่นะคะวันนี้วันศุกร์ก็เงียบนะคะที่ท่าน้ำเนาะ บรรยากาศนะคะ ดอกไม้ก็สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นทั้งสวนหย่อมทั้งวังปลาท่าน้ำปล่อยปลาด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะให้อาหารปลาปล่อยปลานะคะช่วงนี้ก็นักเรียนปิดเทอมนะคะเพื่อนๆค่ะเรือก็จะเรือใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ออกนะคะ จะมีเรือเร็วนะคะเรือหางยาวรับจ้างนะคะส่งคนข้ามฟากนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ บรรยากาศนะคะยามเช้า ก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ แล้วช่วงเปิดเทอมนี่นักเรียนแล้วก็คนที่ข้ามไปทำงานฝั่งนู้นนะคะก็จะคึกคัก ช่วงนี้ก็นักเรียนปิดเทอมนะคะท่าเรือก็จะเงียบนะคะบรรยากาศ ก็จะมีเป็นเรือเล็กนะคะวิ่งส่ง รับจ้างนะคะเรือรับจ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ท่าเรือก็จะเงียบนะคะวันธรรมดา ก็จะมีสองท่านะคะอยู่ด้านนู้นนะคะทางด้านในของตลาดนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาวันช่วงปิดเทอมนะคะ <laughs> เรือจะไม่ค่อยออกกันนะคะเพราะว่าเมย์ก็มาก็ช่วงปิดเทอมนะคะ นี่ บรรยากาศนะคะก็จะมีเรือเล็กวิ่งนะคะรับส่งรับจ้าง ส่งคนข้ามฟากนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ สวนหย่อมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีที่นั่งเล่นนะคะวันนี้เมย์ก็ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมานะคะเดี๋ยวจะหาที่นั่งทานนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าต้องมียาต้องทานนะคะเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้มียาต้องทานทุกวันนะคะ เมื่อวานก็ไปหาหมอมานะคะ ก็ ไม่ได้เลาะหาเพื่อนไม่ทั่วไม่ถึงต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ กลับมาจากโรงพยาบาลไปอยู่โรงพยาบาลนะคะกว่าจะได้ยาบ่าย 2นะคะกว่าจะกลับบ้านกว่าจะโอ้ยแบบเพลียนะคะมาถึงก็เพลียมากๆเลยมาถึงก็ต้องไปหาอาหารหาซื้อกับข้าวมาทำอาหารมื้อเย็นเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เมย์ทำอะไรแบบไวๆไม่ได้แล้วนะคะแบบว่า เนาะ ต้องค่อยๆทำไปนะคะ ก็ช่วง รอบหน้าก็หมอนัด ยาวหน่อยนะคะ6เดือนแต่ว่าต่อยา4เดือนนะคะ ต่อยา4 เดือน <chuckles> 4เดือนครบ4เดือนแล้วก็ไปต่อยา2เดือนนะคะก็เป็น6เดือน ถึงจะได้พบแพทย์นะ หมอก็บอกว่าอาการโดยทั่วไปก็ดีนะคะเพื่อนๆค่ะก็ยังเหลืออาการที่มันยังชานะ ยังชาทางด้านขวานะมันชาแต่ว่าหมอบอกว่าเมย์เป็นคนไข้ที่แบบ <chuckles> แปลกเนาะถ้าคนเป็นโรคนี้หลอดเลือดอาการมันจะทรุดเนาะ แล้วมันจะแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้แต่เมย์ยังทำอะไรได้หมดทุกอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะกิจวัตรประจำวันที่เราเคยทำเนาะ ยังทำได้หมดเลยหมอก็บอกว่าก็เป็นอะไรที่ดีอะ แล้วก็ น้ำหนักตัวขึ้น <chuckles> น้ำหนักขึ้น4โลนะคะช่วง4เดือนมา ตั้งแต่ รักษาตัวมานะคะน้ำหนักขึ้นก็กินได้นะคะกินได้ง่วงก็นอนนะคะเพื่อนๆค่ะไม่มีอะไรมากนะคะความสุขของเราก็ว่างก็ออกหาเนี่ยนะคะท่องเที่ยวไปตามประสาสวนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปมานะคะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะก็มีเรือสินค้ามานะคะนี่เรือหางยาวก็ วิ่งรับส่งคนงานคนนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะก็พามาเลาะนะคะสูตรบรรยากาศนะคะ ท่าน้ำเทพปทุมเพราะว่ามาหาซื้อผักนะคะบ้านเมย์ชอบทานผักสดนะคะผักเพื่อสุขภาพนะคะ เด็กๆชอบกันนะคะก็จะมาซื้อเก็บไว้นะคะในหมู่บ้านเมย์ของแพงทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆค่ะหลายๆวันทีเมย์ก็ มาตลาดใหญ่นะคะหาซื้อกับข้าวซื้อของกินไปตุนไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสก็มาถ่ายทำคลิปนะคะ บรรยากาศ สวยๆงามๆฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะเพื่อนๆค่ะก็ได้มีอะไรส่งงานพี่ยูด้วยนะคะ <chuckles> บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะคะความสุขของคนเราก็เนาะ อยู่กับขึ้นอยู่กับตัวเราขึ้นอยู่กับใจเรานะคะเพื่อนๆค่ะเรามองอะไรให้มันเป็นความสุขมันก็สุขได้นะคะเพื่อนๆค่ะความสุขไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องอะไรที่ใหญ่เสมอไปนะคะ อะไรก็ได้นะคะสิ่งเล็กๆนะคะขอให้เราได้มีความสุขทุกวันก็พอแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะแค่นี้ก็มีความสุขทุกวันก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับชีวิตคนเราแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ เรือนะคะเพื่อนๆค่ะก็โอเคนะคะเมย์ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะกัลยาณมิตรที่แสนดีนะคะทุกท่านทุกคนเลยที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เมย์ตลอดมาเมย์กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ